สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาขับมานอกเมืองค่ะเพื่อนๆ นอกเมืองนะคะ เมืองใกล้ๆกันนี่เองค่ะ ไปทำธุระนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันนะคะเพื่อนๆหิมะยังละลายไม่หมดนะคะ แต่ว่าวันนี้มีแดดอากาศดีทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิวข้างทางกันนะคะ ทั้งวิวนอกเมืองแล้วก็วิวในเมืองค่ะ หิมะริมทางก็ยังละลายไม่หมดนะคะ แต่ว่าบนถนนละลายหมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงนะคะ เมื่อเช้านี้ลบสามองศาค่ะ แต่พอมาตอนบ่ายก็จะประมาณ สี่ห้า องศานะคะ คลิปนี้ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมวิวนะคะ บรรยากาศเท่านั้นเองค่ะ เมืองที่เราจะไปในวันนี้ชื่อว่าเมือง essen นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับเมืองที่เราอยู่นั่นเองค่ะ บรรยากาศในเมืองก็จะประมาณนี้นะคะ รถก็จะเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่พอสมควรค่ะ วิวตรงนี้ก็จะเห็นโบสถ์นะคะ ก็สวยงามทีเดียวค่ะ ก็ขับรถชมบ้านเมืองนะคะ แล้วก็รถรานะคะเพื่อนๆ ชมเพลินๆค่ะ เส้นทางในเมืองและก็ Motorway นั้นก็อยู่ติดกันเลยนะคะ ก็สามารถขับออกจากตัวเมืองแล้วก็เข้ามาใน Motorway ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีวิวข้างทางนะคะ มีคลองนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็ยังไม่มีใบนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็นใน Motorway รถจะไม่ติดนะคะ จะติดนิดหน่อยเฉพาะในตัวเมืองเท่านั้นค่ะ ถ้าเมืองไหนที่มีเส้นทาง Motorway อยู่ติดกับในตัวเมืองนะคะ บางช่วงของในตัวเมืองถ้าเราคิดว่ารถติดนะคะ เราก็เข้า Motorway แล้วก็ออก Motorway เข้าในเมืองได้อีกเช่นกันนะคะเพื่อนๆก็เป็นการประหยัดเวลานะคะ ตรงนี้เป็นสี่แยกใหญ่นะคะ แต่ว่ารถก็ไม่ติดค่ะเพื่อนๆ ก็วิ่งได้สะดวกนะคะ การจัดการการจราจรที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ ขับรถที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่ต้องคอยระวังมอเตอร์ไซค์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมีน้อยมาก โดยเฉพาะหน้าหนาวนี่จะไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ส่วนแท็กซี่นั้นก็มีบ้างนะคะ แต่ก็มีน้อยค่ะเพื่อนๆ ก็ทำให้รถไม่ติดนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งบางครั้งในตัวเมืองเขาก็จะมีรถไฟฟ้านะคะ วิ่งถึงรถใต้ดินก็มีค่ะ ถ้าเป็นช่วงไหนที่มีการก่อสร้างถนนนะคะ หรือว่ามีอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเลิกงานจริงๆนะคะ ช่วง สี่ห้าโมงเย็นก็อาจจะมีบ้างที่รถติดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มานั่งรถเล่นชมเมืองด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ